สวัสดีครับมานะครับพบกับผม OMP เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับคาราบาวแดง ที่มันถูกติดมานานแล้วนะครับมันไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่า มันโดนแดดนะครับโดนแดดโดนฝนมามันไม่สามารถที่จะลอกออกได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม มันแน่นตึบเลยถ้าเป็นผู้หญิงนี่เอาเล็บ ขนาดผมเป็นผู้ชายเนี่ยก็เล็บฉีกเลยไว้ง่าย มันไม่สามารถที่จะแกะออกได้นะครับ แต่มันก็มีวิธีนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับใช้ไดร์เป่าผมนะครับราคา ไม่ถึง100นะครับ ก็จี้เลยครับจี้ตรง มุมใดมุมหนึ่งนะครับนี่ครับ มุมใดมุมหนึ่งที่เราต้องการจะลอก ใช้ไดร์เป่าผม เป่าไปนะครับจี้ไปประมาณสัก30 วินะครับ30 วิ เพื่อให้กาวมันหดตัวนะครับ ให้กาวมันหดตัว จี้ไปเพื่อให้กาวมันหดตัว เราก็จะ วนไปให้ทั่วนะครับ ก็ถือตัวนี้มันก็จะ ซื้อมานานแล้วนะครับราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่60-70 บาทนี่แหละถือว่าทนเพราะว่าเราไม่ใช้ทุกวันนะครับ เอามาเป่า ขนน้องสุนัขนะครับ แต่ตอนนี้น้องสุนัขก็โดนรถชนเสียแล้วครับ เดี๋ยวผมจะจี้ไปตรงจุดมุมที่จะแกะครับ มาอย่างมุมนี้ จี้จนกาวมันหดนั่นแหละครับ น่าจะได้แล้วมั้งเดี๋ยวผมลองเอาเล็บจิกดู แต่จริงๆการเอาเล็บจิกมันก็ไม่เหมาะนะครับ โอเคมันเริ่มแล้วครับ นี่ ได้แล้วครับ โอ้โหนานมาก ติดมานี่ไม่ต่ำกว่าหลายปีแล้วครับเห็นไหมครับมันจะขาดถ้ามันกาวมันยังไม่หดนะครับ เดี๋ยวเอาไดร์เป่าผมเป่าต่อ มันจะออกยากมันจะเป็นคราบ ก็ น่าจะได้แล้วมั้ง ดึงเลย นะครับก็ดึงออกเห็นไหมครับถ้า ตัวไหนที่เราใช้ไดร์เป่าแล้วครับมันคลายกาวมันหดมันก็จะลอกง่ายนะ แต่ถ้าตัวไหนที่เรากาวมันยังไม่หดมันก็ไม่สามารถที่จะ ลอกออกได้นะครับเพราะมันแข็งเหนียวนะ ก็โอเคครับก็จบไปอีกขั้นหนึ่ง เดี๋ยวก็จะเอาน้ำ สไลด์นะครับน้ำยาล้างจานหรือว่าน้ำสบู่มาถูๆ นะครับ ลูบๆแล้วมันก็จะหายเดี๋ยวก็จะติดสติ๊กเกอร์อันใหม่กัน โอเคนะครับเดี๋ยว จบขั้นตอนของการลอกสติ๊กเกอร์เพียงเท่านี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการ ใช้นะครับน้ำสบู่น้ำสไลด์มาลูบๆเพื่อให้รอยตัวนี้มันหายโอเคครับสวัสดีครับ